โอ้ยทำไมร้อนชิบหายวะร้อนอย่างนี้วะ
เบ๊นพัดให้เอาเบอร์อะไรอ่ะ
โอ้ยเอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม พอพอพอหูกูจะหนวกแล้วเว้ย
เอางี้นะงั้นแก้ผ้าแม่งเลย
แกพาอย่างนี้นะแฟนเพจก็ช็อกตายหาสิ
เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน
ค่าไฟกูเดือนก่อนยังไม่จ่ายเลยเดือนนี้มาถึงแล้วกูรู้ว่าทำยังไงถึงจะหายร้อนอ่ะ
อ้าว ทำไงมา
ก็ไปซื้อนมเย็น
อาม่าโคตรเชยเลยสมัยนี้เขามีไอติมนมเย็นแล้วมา นี่อาม่าได้ยินเสียงไหม
เออได้ยินเสียงเองก็ไปซื้อ
ได้ยินไหม มาแล้วมาแล้วมารอนี่นะ
เออมาแล้วเองก็ไปซื้อ
วู้ฮู้ รับอะไรดีครับ พี่เอานมเย็นเห็นในโฆษณาเลยจัดมาจัดมา โอ้โหแท่งเดียวไม่พอพี่เอามาสามเลยพี่
ไอ้เบ๊น ขอกูลองกินหน่อยสิวะ
ให้คำเดียวนะ
เออ
ไหนบอกคำเดียวไง
ให้กูกินอีกคำหนึ่งกูให้ add friend
add แฟนหรือ add friend
add friend
อาม่าดูโฆษณามากไปปะเนี่ยเอางี้เอางี้เข้ากิจกรรมดีกว่านี่ครับอาม่ามองกล้องครับยิ้มหวาน ครับผมขอเชิญแฟนเพจนะฮะถ่ายรูปกับครอบครัวคนรักหรือใครก็ได้ครับคู่กับไอติมนมเย็นแบบผมกับอาม่าเมื่อกี้ฮะส่งรูปกันเข้ามาเยอะๆนะฮะโพสต์ง่ายๆเลยในช่องคอมเมนต์ครับผมใต้คลิปนี้ครับอาม่าเป็นคนเลือกเองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาให้ถูกใจอาม่านะบอกเลยนี่ครับรางวัลเป็นนี่เลยร่มเนสเล่สามสิบคันร่มนี้ใหญ่มากกางได้ทั้งครอบครัวเลยห้าคนสิบคนอยู่ได้ครบเลยนะอาม่านะ
เมื่อก่อนเนี่ยกงมึงฉีดกูก็ใช้ไอติมเนี่ย
เอ้าเมื่อก่อนอากงซื้อไอติมให้อาม่าเหรอ
เปล่ากูซื้อให้
โอ้อันนั้นเขาเรียกว่าอาม่าจีบอากงส่งรูปกันเข้ามาเยอะๆนะฮะโพสต์ง่ายๆเลยในช่องคอมเมนต์ครับผมใต้คลิปนี้ครับโพสต์กันเยอะๆนะครับ